ข้อหนึ่ง ข้อใดให้ความหมายของการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมได้ถูกต้องที่สุดได้ถูกต้องที่สุดนะครับกอไก่การพัฒนาในทุกๆด้านของ ตนเอง ขอไข่การพัฒนาในด้านคุณค่าของตนเองในทุกเรื่อง คอควายการพัฒนาด้านความคิดความรู้สึกการกระทำ งองูการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้สิ่งที่เป็นอยู่ มีอยู่ดีขึ้นและก้าวหน้าไปจากที่เคยเป็นนะครับให้นักศึกษาลองลองพิจารณาดูนะครับ ในข้อนี้นะครับในข้อนี้ ลองมาดูดูกอไก่นะครับการพัฒนา การพัฒนาในทุกๆด้านของตนเองนะครับการพัฒนาทุกๆด้านของตนเองนะครับ ในที่นี้ข้อแรกมันไปบอกว่าของตนเองนะครับดูนะ ดูของตนเองนะครับ แต่ในโจทย์ในโจทย์ว่าให้ความหมายการพัฒนาตนเอง ชุมชนสังคมนะครับ นะครับกอไก่เหมือนการพัฒนาตนเองเฉพาะพัฒนาตนเองนะครับขอไข่การพัฒนาในด้านคุณค่าของตนเองในทุกๆเรื่อง นะครับ คอควายพัฒนาด้านความคิดความรู้สึกการกระทำนะครับ งองูปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นอยู่ มีอยู่ให้ดีขึ้นก้าวหน้าไปจากที่เดิมหมายถึงการพัฒนานะครับข้อนี้ข้อนี้นะครับตอบ งองูนะครับตอบงองู มีนักศึกษาคนไหนตอบถูกบ้างครับ เราจะวิเคราะห์แบบนี้เราไปพร้อมๆกันในทุกๆข้อนะครับ